Only one Colossus.
And I promise you'll conquer death!
He never lusted for war, Alexander, or enjoyed it.
Alexander มหาราช คือกษัตริย์นักรบที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคนหนึ่งในประวัติศาสตร์ที่ได้ขึ้นครองราชย์ในปี สามร้อยสามสิบหก ปีก่อนคริสตกาลและพระองค์ต้องจัดการปัญหาความวุ่นวายในอาณาจักรมาซิโดเนีย หลังจากจัดการปัญหาภายในเรียบร้อยแล้ว Alexander ก็ได้นำกองทัพบุกมายังเอเชียที่ตั้งของจักรวรรดิเปอร์เซีย พระองค์สามารถพิชิตจักรวรรดิที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกลงไปได้ YouTube Premium เริ่มต้นเพียง สิบเก้า บาท หนึ่งเดือนราคา หกสิบเก้า บาท ต่ออายุเมลเดิม มีบริการแจ้งเตือนอัตโนมัติ และโปรโมชั่นอีกมากมาย หรือ YouTube Premium รายปีเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท เงื่อนไขตามที่ร้านกำหนด และยังมีแอปสตรีมมิ่งอีกมากมาย อย่างเช่น ChatGPT Netflix Disney Prime Video และ Canva ทุกแอปสตรีมมิ่งราคาถูก การันตีฐานลูกค้ากว่า สี่หมื่น คน แอดไลน์สั่งซื้อได้ที่ แอท ดัก พี เอ็ม และได้ทำการนำกองทัพเดินทางไปทิศตะวันออกจนถึงชมพูทวีป และเหตุนี้เองจึงทำให้จักรวรรดิของ Alexander มีที่ดินทอดยาวจากทะเลเมดิเตอร์เรเนียนถึงมหาสมุทรอินเดีย โดยจะย้อนไปถึงเรื่องราวจุดเริ่มต้นของ Alexander กษัตริย์นักรบผู้ยิ่งใหญ่คนนี้ โอลิมเปียสบุตรสาวผู้ครองเมืองเอพิลูสได้อภิเษกสมรสกับกษัตริย์ฟิลิปที่สองแห่งมาซิโดเนีย เพื่อสานสัมพันธ์ทางการทูตและมีการทำสนธิสัญญากันระหว่างสองอาณาจักร ซึ่งทั้งสองคนมีลูกชายที่มีชื่อว่า Alexander และเนื่องจากทั้งสองคนนั้นแต่งงานกันเพื่อการเมืองเพื่อการทูตเท่านั้น โอลิมเปียสเธอจึงไม่รักใคร่สามีของนางสักเท่าไหร่ ซึ่งกษัตริย์ฟิลิปนั้นต้องการให้นางเชื่อฟังเขา ฟิลิปจึงมักใช้ความรุนแรงกับนางอยู่เป็นประจำ แต่นางเองก็มีความคิดมีจุดยืนเป็นของตัวเอง Alexander บุตรอันเป็นที่รักของนางได้เติบโตขึ้นโดยเห็นพ่อและแม่ทะเลาะกันตั้งแต่ยังเด็ก และนั่นมันทำให้ความรุนแรงในครอบครัวจำฝังใจของ Alexander ซึ่งกษัตริย์ฟิลิปและโอลิมเปียสทั้งสองคนต่างไม่ไว้ใจกันซึ่งกันและกัน โอลิมเปียสได้ปลูกฝังความคิดว่า Alexander นั้นสืบสายเลือดมาจากเทพเจ้า และตัวเขาเองก็เป็นบุตรของเทพไม่ใช่คนธรรมดา และด้วยการปลูกฝังวิธีคิดแบบนี้กับ Alexander ทำให้ Alexander เติบโตขึ้นมาโดยมีความมั่นใจตัวเองสูงเป็นอย่างมาก เพราะตัวเองคิดเสมอว่าตัวเขามีเชื้อสายเทพเจ้า และไม่ว่าปัญหาอะไรเกิดขึ้น เขาก็ไม่เกรงกลัวและพร้อมที่จะสู้กับมัน Alexander ได้เติบโตขึ้นอย่างเข้มแข็งท่ามกลางการฝึกฝนอย่างหนักทั้งร่างกายและจิตใจ ตัวเขาได้ร่ำเรียนวิชากับนักปราชญ์แห่งยุคอย่างอริสโตเติลที่ได้สอนทั้งศิลปะวิทยาและยุทธการ ซึ่งอริสโตเติลนั้นเป็นบุคคลที่มีอิทธิพลความคิดของ Alexander ไปอย่างมาก และแล้ววันแห่งจุดเริ่มต้นก็มาถึง เมื่อกษัตริย์ฟิลิปตัดสินใจไม่ซื้อม้าตัวหนึ่งที่ไม่มีใครขี่มันได้ พระองค์ได้กล่าวว่ามันตกใจเกินไปสำหรับในการทำสงคราม แต่ Alexander ขอร้องให้ซื้อม้าตัวนี้ให้กับเขา โดยที่เขาจะเป็นคนขี่มันเองกษัตริย์ฟิลิปจึงตกลง ถ้าหากว่าเจ้าสามารถจะขี่มันได้ ข้าจะซื้อมันให้กับเจ้า คนสนิทของกษัตริย์ฟิลิปก็ได้เตือนกับพระองค์ ถ้าทำอย่างนั้น Alexander อาจจะได้รับบาดเจ็บ หรือถึงขั้นเสียชีวิตก็ได้ แต่กษัตริย์ฟิลิปก็ไม่ได้สนใจ เพราะเขาก็ไม่ได้รักลูกคนนี้สักเท่าไหร่ Alexander เริ่มจากค่อยๆคุยกับม้าก่อนเพื่อให้ม้าได้รับรู้ว่า Alexander นั้นไม่ได้มาทำอันตรายต่อมันพอเขาเริ่มจะเป็นมิตรและสงบลงแล้ว Alexander ก็ค่อยขึ้นไปขี่อย่างระมัดระวัง Alexander จึงตั้งชื่อให้มันว่าบูเซฟาลัสและจากนั้นทั้งสองก็มุ่งหน้าไปด้วยกันท่ามกลางความปิติยินดีของทุกคนที่ได้เห็นและในวันนี้เป็นวันที่ทุกคนต่างได้เห็นถึงความพิเศษของเด็กหนุ่มที่มีชื่อว่า Alexander ที่ซึ่งเขาเริ่มฉายแววตั้งแต่เด็กและตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมากษัตริย์ฟิลิปก็เริ่มยอมรับในตัวลูกชายคนนี้เขามากขึ้นส่วนทางด้าน Alexander เองก็ชื่นชมในตัวของพ่อเขาที่เป็นกษัตริย์นักรบอยู่แล้วกษัตริย์ฟิลิปนั้นเป็นบุคคลต้นแบบของ Alexander มาตั้งแต่ยังเด็กพระองค์นั้นปฏิรูปกองทัพให้กลายเป็นกองทัพทหารอาชีพและ Alexander นั้นมองพ่อเป็นแรงผลักดันเพื่อให้ในวันข้างหน้าเขาจะสามารถประสบความสำเร็จให้ได้มากกว่าพ่อที่เคยทำเอาไว้กษัตริย์ฟิลิปได้ออกปากเตือนลูกชายเขาเอาไว้ว่าตลอดชีวิตของเจ้าให้ระวังผู้หญิงเอาไว้เพราะพวกนางนั้นอันตรายกว่าผู้ชายเป็นอย่างมากถึงตอนนี้กษัตริย์ฟิลิปก็ยังไม่ไว้ใจโอลิมเปียสภรรยาของตัวเองอยู่ดีกษัตริย์ฟิลิปยังคงสอนลูกชายของพระองค์อีกว่าความยิ่งใหญ่ทั้งหมดที่เราได้มามันมาจากความสูญเสียของผู้อื่นกษัตริย์อย่างเราไม่ได้เป็นกันมาตั้งแต่ยังเกิดแต่ถูกสร้างขึ้นมาให้เป็นกษัตริย์โดยที่กว่าจะมาเป็นกษัตริย์นั้นต้องผ่านทุกความเหนื่อยยากเส้นทางนี้มันโดดเดี่ยวและถ้าเป็นกษัตริย์แล้วสักวันหนึ่งเราจะต้องทำร้ายคนที่เรารักไม่ทางใดก็ทางหนึ่งถามกษัตริย์องค์ไหนดูก็ได้ชะตากรรมมันช่างเลวร้ายนักไม่มีชายหรือหญิงใดที่เปี่ยมล้นไปด้วยอำนาจโดยรอดพ้นจากความหายนะความรุ่งโรจน์ใดที่เราได้มาในที่สุดเมื่อเจ้าสูงเกินไปทุกอย่างจะถูกทำลายลงและนั่นคือคำสอนของกษัตริย์ฟิลิปที่ต้องการให้ลูกชายคนเดียวของเขาจดจำให้ขึ้นใจและเมื่อเวลาต่อมา Alexander ก็ได้เติบโตขึ้นกษัตริย์ฟิลิปก็ได้ทำการแต่งงานใหม่กับภรรยาคนที่สองเพื่อขยายอำนาจทางการเมืองซึ่งการกระทำนี้ส่งผลให้โอลิมเปียสแม่ของ Alexander ไม่พอใจเป็นอย่างมากเพราะถ้าหากว่าลูกของภรรยาใหม่เกิดมานางกลัวว่าจะส่งผลต่อบัลลังก์ของ Alexander ในอนาคตซึ่งนางเองก็เริ่มใส่ไฟ Alexander นั้นเริ่มไม่ไว้ใจพ่อของตัวเองให้เกียรติพ่อตัวเองทำให้ Alexander ก็เริ่มเชื่อแม่และเริ่มเกลียดพ่อตัวเองขึ้นมา คืนงานเลี้ยงในการฉลองอภิเษกลุงของภริยาคนที่สองได้ประกาศกลางงานให้ทุกคนได้ทราบกันไปเลยว่าขอให้ดื่มฉลองกับองค์ชายตัวน้อยที่กำลังจะเกิดมาและมีสิทธิ์ขึ้นครองราชย์ของมาซิโดเนีย Alexander ที่กำลังไม่พอใจพ่อและภรรยาใหม่ของพ่ออยู่แล้วเขาได้ระเบิดอารมณ์ออกมาทันทีพอมาได้ยินแบบนี้เขาก็อาละวาดกลางงานเลี้ยงซึ่งสองฝ่ายก็เข้าชุลมุนกันต่างฝ่ายก็ไม่มีใครยอมใครกษัตริย์ฟิลิปจึงเตือน Alexander และสั่งให้ทุกคนหยุดกษัตริย์ฟิลิปบอกให้ Alexander ขอโทษครอบครัวภรรยาใหม่ของกษัตริย์ฟิลิปเดี๋ยวนี้นี่คือคำสั่งแต่ครั้งนี้ Alexander จะไม่ยอมพ่ออีกต่อไปแล้วซึ่ง Alexander ก็ไม่ยอมทำตามที่พ่อสั่งทั้งสองจึงมีปากเสียงกันและสุดท้าย Alexander ก็ไม่ยอมทำตามที่พระองค์สั่งกษัตริย์ฟิลิปที่เมาอย่างหนักและขาดสติเขาจึงได้ประกาศเนรเทศ Alexander ออกจากมาซิโดเนียในทันทีซึ่งการเนรเทศในครั้งนี้ทำให้ Alexander และโอลิมเปียสต้องกลับไปอาศัยอยู่ที่บ้านเกิดของโอลิมเปียสทั้งคู่ไม่ได้ยุ่งกับกษัตริย์ฟิลิปอีกเลย จนเวลาผ่านไปกษัตริย์ฟิลิปได้วางแผนจะทำสงครามกับเปอร์เซียทำให้ต้องการคนที่เข้าร่วมรบกับเขาในศึกครั้งใหญ่นี้กษัตริย์ฟิลิปจึงได้ให้อภัย Alexander และให้เขาเข้ามาร่วมรบเคียงข้างกับพ่อ Alexander เขาเต็มใจที่จะรบกษัตริย์ฟิลิปที่เป็นเหมือนต้นแบบของเขาอยู่แล้วและก่อนที่จะออกศึกกษัตริย์ฟิลิปได้เดินทางมาที่พิธีแต่งงานของพี่ชายของโอลิมเปียสเพื่อที่จะเป็นประธานในพิธีแต่พระองค์กลับถูกลอบสังหารโดยคนที่ลงมือนั้นก็คือองครักษ์ของพระองค์เองซึ่งเหตุการณ์ในครั้งนี้เกิดความโกลาหลเป็นอย่างมากกษัตริย์ฟิลิปได้สิ้นใจและคนที่ขึ้นครองบัลลังก์คนต่อไปนั้นก็คือ Alexander เขาได้ขึ้นเป็นกษัตริย์แทนบิดาที่ถูกสังหารไปในทันทีซึ่งหลายคนก็ต่างสงสัยว่าเหตุการณ์ในครั้งนี้เป็นฝีมือของ Alexander หรือโอลิมเปียสกันแน่ส่วนมือสังหารที่ถูกจับได้ทหารก็ฆ่าทิ้งทันทีจึงไม่ได้มีการสอบสวนหาคนที่อยู่เบื้องหลังซึ่งเวลาต่อมา Alexander ก็ได้สงสัยในตัวของโอลิมเปียสแม่ของตัวเองเพราะแม่แสดงท่าทีพอใจมากที่กษัตริย์ฟิลิปถูกสังหารในวันนั้นซึ่งแม่ก็ได้ปฏิเสธว่าไม่ได้ทำ Alexander ก็เริ่มจะหวั่นใจที่ต้องอยู่ใกล้กับแม่ของตัวเองเพราะตัวเขาเองไม่รู้เลยว่าที่แม่พูดออกมานั้นอันไหนคือความจริงอันไหนคือคำลวงกันแน่ Alexander เริ่มสับสนกับคำพูดของแม่จนตอนนี้ไม่อาจจะเชื่อใจแม่ตัวเองได้แล้วและสิ่งที่แม่ต้องการจากลูกนั่นก็คือแม่ต้องการสั่งประหารครอบครัวใหม่ของกษัตริย์ฟิลิปที่เพิ่งแต่งงานไปทั้งภรรยาและองค์ชายตัวน้อยที่เพิ่งจะเกิดขึ้นมาและครอบครัวทั้งหมดและเหตุผลที่โอลิมเปียสขอให้ลูกทำแบบนี้ก็เพื่อต้องการจะรักษาฐานอำนาจและบัลลังก์ของ Alexander ให้มั่นคงแต่ทาง Alexander ไม่อาจจะทำแบบนั้นได้เขาได้ปฏิเสธที่จะทำเพราะมันคือการกระทำที่โหดร้ายเกินไปและก็ใจดำอำมหิตเป็นอย่างมาก Alexander จึงได้ตัดสินใจยกทัพและกองกำลังทั้งหมดของพระองค์ออกจากเมืองเพื่อไปทำศึกกับชนเผ่าของทางเหนือและนั่นก็เป็นครั้งสุดท้ายที่พระองค์ได้เจอกับโอลิมเปียสและเมื่อ Alexander ไม่อยู่ในเมืองอำนาจภายในเมืองทั้งหมดก็ตกเป็นของโอลิมเปียสผู้เป็นมารดาเธอได้ทำการสั่งการให้สังหารภรรยาใหม่และองค์ชายน้อยและครอบครัวทั้งหมดทันที และในวัย ยี่สิบ ปีของ Alexander หลังจากที่ได้สูญเสียกษัตริย์ฟิลิปไปเมืองน้อยเมืองใหญ่ในกรีกหลายแห่งก็ได้ทำการยุติสนธิสัญญาและเริ่มแข็งข้อกับ Alexander เขาจึงต้องจัดการผู้ที่คิดแข็งข้อทุกหัวเมืองทันทีหัวเมืองต่างๆพวกเขามองว่า Alexander เป็นเพียงเด็กหนุ่มที่ไร้พิษสงแต่หลังจากนั้น Alexander ก็ได้ทำการปราบหัวเมืองที่แข็งข้อต่างๆสุดท้ายกรีกก็ต้องยอมแพ้ต่อ Alexander หลังจากจัดการพวกที่แข็งข้อกับพระองค์จนราบคาบ Alexander ก็ได้ยกทัพพิชิตเอเชียตะวันตกทั้งหมด Alexander ได้นำกองทัพลงใต้มาถึงอียิปต์ทำสงครามจน Alexander ถูกแต่งตั้งขึ้นมาเป็นฟาโรห์แห่งอียิปต์และในวัย ยี่สิบเอ็ด ปีของ Alexander Alexander ก็ได้สืบจนรู้คนที่จ้างมือสังหารปิดชีพกษัตริย์ฟิลิปบิดาของพระองค์เองคนที่ทำเรื่องนี้นั่นก็คือกษัตริย์ดาริอัสที่สามแห่งเปอร์เซียซึ่ง Alexander ได้รู้ความจริงจึงโกรธและต้องการจะแก้แค้น Alexander ไม่รอช้านำทัพมา สี่หมื่น นายมายังใจกลางจักรวรรดิเปอร์เซียซึ่งทัพของเปอร์เซียนั้นมีทั้งหมด สองแสน คนและนี่คือสิ่งที่ Alexander รอมาทั้งชีวิตพวกเขาเดินทัพมายังใจกลางดินแดนของข้าศึกมีทางเดียวนั่นก็คือการเอาชนะให้ได้เพราะถ้าจบศึกในครั้งนี้พวกเขาแพ้ ระหว่างเดินทางถอยกลับจะมีโอกาสสูงที่จะถูกทัพข้าศึกลอบโจมตีพวกกองโจรระหว่างทางซึ่งกองทัพสี่หมื่นจะสู้กับ สองแสนนั้นต้องมีการวางกลยุทธ์และแผนของพวกเขานั่นก็คือปีกซ้ายของพวกเขาจะต้องยันทัพม้าของเปอร์เซียให้ได้อย่างน้อยสองชั่วโมงเพื่อที่จะให้กำลังรบส่วนใหญ่ไม่สามารถถอยกลับไปได้ส่วนทัพหอกยาวที่อยู่ตรงกลางจะต้องรับมือกับทัพม้าที่บุกเข้ามาส่วน Alexander จะนำทัพม้าของเขาล่อทัพม้าของข้าศึกให้ตามไปทางปีกขวาและเมื่อทัพม้าเปอร์เซียถูกล่อออกไปแล้วจะมีพื้นที่ให้เจาะเข้าไปถึงตัวของดาไลอัส Alexander จะนำม้าบุกเข้าไปตรงที่ว่างนั้นแล้วทำการสังหารกษัตริย์ดาไลอัสเพื่อจบศึกในทันทีซึ่งการเดินทัพมาทำศึกในครั้งนี้นายพลหลายคนก็ต่างไม่เห็นด้วยเพราะกำลังรบมันต่างกันเกินไปแต่ด้วย Alexander มั่นใจตัวเองสูงมากเพราะตนคิดว่าตัวเองมีสายเลือดเทพเจ้าไม่มีใครสามารถทำอะไรตนได้พวกนายพลไม่มีทางเลือกจึงต้องทำตามคำสั่งของกษัตริย์ตัวเองและแล้วการเผชิญหน้ากันของสองกองทัพก็ได้มาถึง Alexander นำทัพม้าของพระองค์ฉีกออกไปทางขวาตามแผนกษัตริย์ไดเรอัสเห็นดังนั้นไดเรอัสจึงสงสัยว่าทำไม Alexander ต้องเคลื่อนทัพรูปแบบนั้นด้วยเขาจึงสั่งให้แม่ทัพของเขานำทัพม้าไปล้อม Alexander เอาไว้แล้วจัดการส่วนทัพม้าของเปอร์เซียที่บุกเข้ามาอย่างเต็มกำลังเพื่อหวังจะเจาะทัพกลางของ Alexander ให้ได้ส่วนทัพม้าเปอร์เซียที่ติดตาม Alexander มานั้นก็ติดกับแล้วไล่ตาม Alexander กองทัพม้าของเปอร์เซียได้เปิดช่องว่างเอาไว้ตามแผนซึ่งกลางสนามรบมีการปะทะกันอย่างดุเดือดทัพม้าซิโดเนียพยายามต้านทานทัพของเปอร์เซียเอาไว้เพื่อรักษาแนวรบตรงกลางขณะที่แนวรบทางซ้ายของมาซิโดเนียนายพลพาเมเนียนต้องรับมือกับทัพม้าของเปอร์เซียที่บุกเข้ามาอย่างหนักซึ่งหน้าที่ของพวกเขาต้องยันให้ได้อย่างน้อยสองชั่วโมงตามแผนเพื่อตึงทัพม้าเปอร์เซียไม่ให้ถอยกลับไปส่วนทางด้าน Alexander เมื่อฝ่ายเปอร์เซียตามมาด้วยความเร็วเต็มกำลัง Alexander ก็ได้สั่งให้แบ่งกองทัพเป็นสองกองทัพทัพแรกให้อยู่ปะทะกับทัพม้าของเปอร์เซียที่ตามมาส่วนทัพที่เหลือให้ตาม Alexander ไปตรงที่วางตามแผนเพื่อที่จะทะลวงเข้าไปสังหารดาไลอัสและการปะทะกันก็ยิ่งทวีความรุนแรงยิ่งขึ้น Alexander ได้นำทัพเข้าโจมตีฝ่าตามแผนและ Alexander นั้นก็เกือบถูกสังหารกลางสนามรบแต่นายพลไคตัสคนสนิทของบิดาได้เข้ามาช่วยเอาไว้ได้ทัน Alexander ได้กลับขึ้นหลังม้าอีกครั้งแล้ว Alexander ก็ควบม้ามุ่งหน้าหากษัตริย์ไดเรอัสแห่งเปอร์เซียทันทีเพื่อจะได้จบศึกครั้งนี้ให้เร็วที่สุดจากนั้น Alexander ก็ได้ทำการขว้างหอกใส่กษัตริย์ไดเรอัสซึ่งเกือบจะทำสำเร็จแล้วแต่ก็พลาดไปกษัตริย์ไดเรอัสเห็นว่าสถานการณ์ไม่ค่อยดีดูแล้วถ้าสู้ต่อไปไม่หวังไดเรอัสได้โดน Alexander สังหารแน่ไดเรอัสจึงสั่งให้ถอยทัพในทันทีซึ่ง Alexander ต้องนำทัพตามไปเพื่อจบศึก Alexander เชื่อว่าถ้าตามไปยังไงก็จับตัวกษัตริย์ไดเรอัสได้แน่นอนแต่ว่าคนของ Alexander ที่อยู่ด้านหลังกำลังตึงกำลังหลักของเปอร์เซียไว้อยู่นั้นและถ้าไม่กลับไปช่วยก็จะไม่เหลือกองทัพอีกต่อไปพระองค์จึงได้ตัดสินใจจะไม่ไล่ตามกษัตริย์ดาเรอัสไป Alexander จึงรีบนำกำลังกลับไปสมทบกับกองทัพที่เหลือและศึกครั้งนี้ Alexander สามารถเอาชนะมาได้แต่ศึกของ Alexander ในครั้งนี้ทำให้มีการสูญเสียกองกำลังทหารเป็นจำนวนมากเช่นกัน จากนั้น Alexander ก็ได้นำกองทัพของพระองค์เข้าเมืองบาบิโลนแห่งเปอร์เซียเมืองหลวงอันยิ่งใหญ่ของอาณาจักรเปอร์เซียที่เป็นเหมือนกับสวรรค์บนดินและได้รับการต้อนรับอย่างยิ่งใหญ่ในฐานะกษัตริย์องค์ใหม่แห่งเปอร์เซียจากนั้นเจ้าหญิงสตาไทลาก็เข้ามาพบกับ Alexander นางเป็นธิดาคนโตของกษัตริย์ไดอัสที่ตอนนี้กษัตริย์ไดอัสได้หนีไปแล้วและทิ้งทุกอย่างเพื่อเอาตัวเองรอดซึ่งเจ้าหญิงมาในครั้งนี้ก็เพื่อจะมาขอให้ไว้ชีวิตน้องๆขององค์หญิงองค์หญิงยอมสละตัวเองเป็นทาสเพื่อให้น้องๆได้อยู่ต่อไป Alexander ได้บอกกับองค์หญิงว่าท่านมองตาข้าแล้วบอกข้าสิว่าอยากให้ข้าปฏิบัติอย่างไรกับท่านองค์หญิงจึงตอบว่าอยากให้ปฏิบัติกับนางอย่างเจ้าหญิง Alexander ก็ตอบไปว่าเป็นไปตามนั้นครอบครัวของท่านจะได้รับการปฏิบัติเยี่ยงครอบครัวของข้า และหลังจากนั้นอีกสามเดือนกองทัพ Alexander ก็ได้พักอยู่ที่เมืองบาบิโลนที่เต็มไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกทุกอย่างและเมื่อโอลิมเปียสแม่ของ Alexander รู้ข่าวว่าลูกชายของตนสามารถเอาชนะเปอร์เซียได้นางก็ส่งจดหมายมาทันทีเพื่อจะเตือนให้ Alexander นั้นระวังคนใกล้ตัวเอาไว้ให้ดีพวกเหล่านายพลทั้งหลายหรือแม้แต่คนสนิทเองก็ตามทุกคนล้วนแล้วแต่จะจ้องยึดอำนาจของ Alexander โอลิมเปียสต้องการให้ Alexander เชิญนางมาที่เมืองบาบิโลนเพื่อช่วยพระองค์อีกแล้วในฐานะราชินีซึ่ง Alexander ก็บอกกับเฮฟาติสเตียนคนสนิทของพระองค์ว่าสิ่งที่แม่ได้เรียกร้องนั้นมันสูงจนเกินไป Alexander ไม่คิดจะพานางมาที่เมืองบาบิโลนเป็นแน่เพราะ Alexander นั้นตั้งใจจะหนีห่างจากนางผู้เป็นมารดาอยู่แล้วซึ่งเอฟาอิสเตียนก็บอก Alexander ว่าลองพาท่านมาที่นี่ท่านน่าจะมีความสุขแต่ทว่า Alexander ก็ไม่เห็นด้วยกับการพานางมาอยู่ที่นี่ Alexander กล่าวกับเอฟาอิสเตียนว่าตอนนี้แผนต่อไปของเรานั่นก็คือการตามไล่ล่าไดไลอัสเพื่อจบศึกครั้งนี้อย่างสมบูรณ์ซึ่ง Alexander ต้องการที่เชื่อมแผ่นดินทั้งหมดเข้าด้วยกันพระองค์ต้องการปลดปล่อยผู้คนที่ถูกกดขี่ข่มเหงที่โดนจับไปเป็นทาสและการเดินทัพของ Alexander คนของ Alexander จะได้ไปในที่ที่ไม่มีใครเคยไปมาก่อนพระองค์ได้กล่าวกับคนสนิทว่าในโลกนี้ข้าเชื่อใจท่านเพียงคนเดียวข้าต้องการท่านและตัวข้านั้นรักแต่ท่านซึ่งเอฟาเอสเตียนก็ตอบพระองค์ไปว่าท่านเป็นทุกอย่างของข้าแต่ข้าเป็นห่วงว่าสักวันหนึ่งข้าอาจจะเสียท่านไปกับแผนการครองโลกของท่านก็ได้ซึ่งเอฟาอิสเตียนก็เป็นเพื่อนตั้งแต่สมัยเด็กของ Alexander เขาเป็นทุกอย่างของพระองค์ทั้งเพื่อนครอบครัวคนรักที่ปรึกษาและคนสนิท Alexander ก็ได้ออกเดินทัพไล่ล่าดาเลอัสต่อไปจนถึงเปอร์เซียตะวันออกเฉียงเหนือและเป็นเวลานานกว่าสามปีที่ทั้งสองฝ่ายต่อสู้กันแบบกองโจรทัพของ Alexander ไล่ล่าดาเลอัสไปถึงแบกเทียแต่พวกเขาก็มาช้าจนเกินไปกษัตริย์ไดรัสแห่งเปอร์เซียนั้นถูกนายพลของตัวเองทรยศสังหารและทิ้งศพเอาไว้กลางหุบเขาไม่มีความเป็นกษัตริย์หลงเหลืออีกต่อไปแล้วและเพื่อเป็นเกียรติให้กษัตริย์ไดรัสผู้ล่วงลับและซื้อใจประชาชนของชาวเปอร์เซีย Alexander จึงได้ประกาศตามไล่ล่านายพลผู้ทรยศไปถึงพรมแดนยุโรปและเอเชียการเดินทัพอันยาวนานและไกลบ้านนั้นในยุคนี้ไม่มีกองทัพไหนสามารถวางแผนการเดินทัพได้ดีกว่ากองทัพของ Alexander ได้แล้วและระหว่างการเดินทัพไป Alexander ก็ได้สร้างเมืองตามเขตที่พวกเขาผ่าน Alexander ได้เข้ายึดเมืองตามแนวชายแดนและมีการทำสงครามกับทุกชนเผ่าที่ต่อต้านและก็ยึดป้อมปราการเอาไว้ จน Alexander ได้เดินทัพมาถึงเมืองแบคเทีย Alexander จึงได้ตัดสินใจแต่งงานกับโลซานแห่งแบคเทียเพราะ Alexander นั้นต้องการทายาทสืบสายเลือดและสร้างพันธมิตรที่ดีแต่ทว่าเหล่านายพลคัดค้านอย่างหนักทุกคนต่างลงความเห็นว่าถ้า Alexander จะแต่งงานก็ควรจะแต่งงานกับหญิงมาซิโดเนียแต่ Alexander นั้นได้ให้เหตุผลไปว่าแต่งงานกับคนเอเชียนั้นเป็นการให้เกียรติพวกเขาเพื่อสานสัมพันธ์ของเราให้ดีขึ้นซึ่งมันไม่ได้หมายความว่าในอนาคตข้าจะไม่แต่งงานกับหญิงมาซิโดเนียแต่เหล่านายพลเขาเห็นว่าถ้าแต่งงานกับหญิงมาซิโดเนียที่หลังก็เท่ากับว่าเป็นเมียน้อยซึ่งทุกคนก็เห็นว่า Alexander ให้เกียรติอาณาจักรอื่นแต่กลับดูถูกคนมาซิโดเนียด้วยกันเองซึ่งเหตุการณ์ในครั้งนี้เป็นสิ่งที่ทุกคนนั้นรับไม่ได้จริงๆและที่สำคัญทุกคนเดินทางมาไกลบ้านมากและเป็นเวลากว่าเจ็ดปีแล้วที่ไม่ได้เจอหน้าครอบครัวเลยตอนนี้พวกเขาคิดถึงบ้าน และเสียงก็แตกออกเป็นสองฝั่งมีทั้งนายพลที่ต้องการจะกลับบ้านและนายพลที่ต้องการจะติดตาม Alexander ไปทำสงครามต่อและที่สำคัญพวกเขาต้องการทายาทมาซิโดเนียเป็นสายเลือดแท้และนี่ถือเป็นคำขอร้องของนายพลพามิเนียนซึ่งเหตุการณ์ในครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกที่ Alexander ต้องมาแก้ปัญหาความวุ่นวายในกองทัพของตน Alexander ทำการออกคำสั่งให้นายพลพามิเนียนได้นำกำลังของเขาสองกองกลับไปที่กรีกและก่อนที่จะออกไปจากที่ประชุม Alexander ได้กล่าวว่าที่ตัวข้าไม่พอใจไม่ใช่พวกท่านไม่ฟังคำสั่งของข้าแต่เพราะว่าพวกท่านนั้นกำลังดูถูกแผ่นดินที่เก่าแก่กว่าของพวกเราซะอีกพวกเรานั้นไม่ได้เลิศเลอไปกว่าพวกเขาและสุดท้าย Alexander ก็ได้ตัดสินใจแต่งงานกับโลซานแห่งแบคเทียโดยที่เขาไม่ได้สนใจคำเตือนจากเหล่านายพลและนั่นทำให้ไม่มีใครเข้าใจ Alexander ว่ากำลังคิดอะไรอยู่กันแน่และเพื่อตัดปัญหาความขุ่นเคืองในใจของเหล่าทหาร Alexander ได้ประกาศปลดหนี้แทนทหารทุกคนจากคลังหลวงซึ่งก็ทำให้เหล่าทหารและนายพลดีใจอย่างน้อยที่พวกเขาทำมาก็ยังมีค่าตอบแทนแต่ Alexander ก็ได้ประกาศต่ออีกว่าเด็กๆของชนเผ่าต่างๆที่อยู่ในการปกครองของ Alexander นั้นจะต้องได้รับการศึกษาในแบบของกรีกและฝึกฝนทางด้านทหารซึ่งเหล่าประชาชนของชนเผ่าต่างๆก็พอใจเป็นอย่างมากถึงแม้ว่าการกระทำในเชิงจิตวิทยาของ Alexander ทำให้ Alexander นั้นเป็นที่รักของประชาชนในทุกๆอาณาจักรที่ทรงยึดมาได้แต่ทว่ามันกลับสร้างรอยร้าวในใจของเหล่าทหารมาซิโดเนียที่รบเคียงบ่าเคียงไหล่ของ Alexander มาหลายปี และเรื่องที่ไม่คาดคิดก็ได้เกิดขึ้นเมื่อฟีโตคาสลูกชายของนายพลปาบิเนียนเขาก็เป็นเพื่อนตั้งแต่สมัยเด็กของ Alexander ได้ลอบวางยาพิษ Alexander แต่ก็ถูกจับได้ซะก่อนฟีโตคาสถูกสังหารด้วยทันทีส่วนนายพลพามิเนียนพวกเขายังไม่มีหลักฐานว่ารู้เห็นเป็นใจกับลูกชายหรือไม่แต่ถึงแม้ว่าก็ยังสงสัยและยังไม่มีหลักฐาน Alexander ก็ไม่อาจจะปล่อยเรื่องนี้ผ่านไปได้ Alexander ได้ทำการส่งนายพลไคตัสคนสนิทของบิดากลับมาเพื่อปิดชีพนายพลที่กรีกเพื่อจบปัญหาทั้งหมดหลังจากนั้น Alexander ก็ยังเดินทัพต่อไปเพื่อขยายอาณาเขตของตนให้ไกลมากที่สุด Alexander ต้องเดินทางเป็นเวลากว่าสองปีหลังจากแต่งงาน Alexander ก็ยังไม่มีบุตรกับโลซานการเดินทางอันยาวนานพระองค์เดินทางมาถึงเทือกเขาฮินดูซึ่งมันไม่มีทางไปต่ออีกได้แล้วบาเตโลมีนายพลที่เป็นเพื่อนตั้งแต่ยังเด็กอีกคนหนึ่งก็ได้แนะนำว่า กองสำรวจของเราได้ขึ้นไปสำรวจทุกเส้นทางแล้วไม่มีทางผ่านไปได้ยกเว้นแต่จะลงใต้สู่อินเดียซึ่งปาเตโลมีก็ได้เตือนกับ Alexander ว่าเราจะกลับบ้านแล้วมาอีกครั้งก็ได้แต่ตอนนี้คนของเราต้องได้เห็นบ้านก่อนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับกองทัพแต่ Alexander ก็ยังยืนยันว่าจะดึงดังต่อไปและเราจะไปจนกว่าจะสุดขอบโลกโดยที่เขาไม่สนใจคำพูดของเพื่อนแต่อย่างใด Alexander ก็ยกทัพมุ่งหน้าสู่อินเดียดินแดนที่ถูกกล่าวขานว่าร่ำรวยกว่าเปอร์เซียไม่มีผู้ใดเคยได้สำรวจและไม่เคยตกเป็นเมืองขึ้นของใครนายพลเพตาลัสซึ่งเป็นแม่ทัพหน้าต้องเจอกับความยากลำบากในการบุกเบิกเส้นทางในการเดินทัพทั้งลิงทั้งฝนทั้งสภาพอากาศซึ่งกองทัพมาซิโดเนียนไม่เคยเจอสถานการณ์และสภาพแบบนี้มาก่อนหลายคนล้มป่วยหลายคนถูกสัตว์มีพิษทำลายหลายคนทนกับสภาพอากาศไม่ได้แต่พวกเขาก็ยังเดินทัพไปต่อหลังจากมุ่งสู่อินเดียได้ก็มีกษัตริย์หลายเมืองยอมสวามิภักดิ์ต่อ Alexander แต่ Alexander ก็คืนเมืองให้และยังให้บรรดากษัตริย์เหล่านั้นได้ปกครองเมืองของพวกเขาต่อไปเพื่อที่จะได้สร้างพันธมิตรและสานสัมพันธ์ไปในตัวแต่การกระทำแบบนี้มันส่งผลต่อกองทัพมาซิโดเนียอย่างมากพวกนายพลเริ่มไม่พอใจกันหนักข้อขึ้นไปอีกเพราะทุกคนในกองทัพทำงานกันอย่างหนักเพื่อตอบสนองความต้องการการรบอย่างบ้าระห่ำของ Alexander แต่สุดท้าย Alexander ก็ส่งคืนสิ่งที่ได้มาให้กับผู้อื่นจนหมดสิ้นแล้วกองทัพมาซิโดเนียจะได้อะไรจากการที่พวกเขามาในครั้งนี้พวกเขามาก็ไกลบ้านถึงขนาดนี้แม้แต่โลซานมเหสีของ Alexander ก็ยังออกปากเตือนว่าอยากให้ Alexander นำทัพกลับบาบิโลนก่อนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทุกคนกลับไปหาครอบครัวของตัวเองแต่ Alexander ก็ยังยืนยันว่าจะไปต่อไม่สนใจคำเตือนของใครเพราะต้องการสิ่งที่เขาฝันเอาไว้นั่นก็คือการครองทั้งแผ่นดินและฟางเส้นสุดท้ายก็ได้ขาดลงเมื่อนายพลไคตัสคนสนิทของบิดาและเป็นขุนศึกรบเคียงบ่าเคียงไหล่กับ Alexander มาโดยตลอดได้เริ่มมีปากเสียงกับ Alexander ในงานเลี้ยงต่างคนต่างดื่มจนเมาไคตัสได้กล่าวประโยชน์สุดท้ายไว้ว่ากองทัพนี้ก็เหมือนกับเลือดเนื้อของท่านถ้าท่านไม่มีกองทัพนี้ตัวท่านก็ไม่เหลืออะไรอีกแล้ว Alexander โกรธในสิ่งที่ไคตัสพูดออกมาเขาจึงสั่งให้คนนำตัวของไคตัสออกไปทันทีไคตัสคิดก่อการกบฏต่อพระองค์ซึ่งก่อนที่นำตัวออกไปไคตัสได้บอกกับ Alexander ว่าที่ผ่านมาข้าทำเพื่อมาซิโดเนียทำเพื่อท่านมาตั้งขนาดไหนต้องลงมือสังหารนายพลพวกเดียวกันเองข้าก็ทำมาแล้วแต่ดูสิ่งที่ท่านทำกับคนของตัวเองปากอย่างใจอย่างที่กับคนต่างถิ่นท่านช่างปฏิบัติดีนักท่านเป็นกษัตริย์จอมปลอม Alexander ได้ฟังก็ยิ่งโกรธจัด Alexander ได้คว้าหอกแล้วแทงไคตัสจนสิ้นใจทันทีและหลังจากนั้น Alexander ก็ได้นำกองทัพทั้งหมดมาที่แม่น้ำสินธุเพื่อเตรียมข้ามทำศึกกับชาวอินเดียที่เหลือซึ่งตอนนี้เสียงของกองทัพได้แตกออกเป็นสองฝั่งเรียบร้อยแล้วมีทั้งคนที่อยากจะกลับบ้านและคนที่พร้อมไปกับ Alexander ซึ่งพระองค์ได้กล่าวว่าพร้อมที่จะให้กับลูกๆทุกคนที่ไปรบกับพระองค์และขอเวลาอีกเดือนเดียวเท่านั้นตอนนี้ Alexander ได้ทำเหมือนกับกษัตริย์ดาเลอัสที่เคยจ้างทองทหารมารบซึ่งทหารมาซิโดเนียตอนนี้ไม่ได้เต็มใจที่จะรบกับ Alexander เหมือนสมัยก่อนแล้วเพราะในอดีตที่พวกทหารทำสงครามกับเปอร์เซียทุกคนเต็มใจมารบเพื่อมาซิโดเนียและทุกคนก็ร่วมมือกันเป็นอย่างดีแต่ตอนนี้พวกเขากลายเป็นอาณาจักรเคลื่อนที่ไปแล้วโดยที่ไม่รู้เลยว่าจุดหมายคือที่ไหนพวกทหารคิดถึงบ้านและอยากจะกลับไปหาครอบครัวมันก็เท่านั้น ซึ่ง Alexander ก็ยังเดินทัพกันอย่างต่อเนื่องกองทัพของ Alexander สังหารทุกคนที่ต่อต้านและยิ่งเวลาผ่านไปก็ยิ่งชัดเจนแล้วว่าเสียงของทหารนั้นแตกออกเป็นสองฝ่ายและ Alexander เองก็ไม่ได้เป็นที่รักของทุกคนอีกต่อไปแล้วและเมื่อกองทัพของ Alexander ยกเข้ามาถึงพื้นที่แคว้นปัญจาบพวกเขาก็ต้องเผชิญหน้ากับกองทัพของพระเจ้าเปาลวะซึ่งเป็นผู้ที่มีความเชี่ยวชาญในการทำศึกซึ่งพระองค์ถูกขนานนามว่าสิงห์แห่งปัญจาบมีการระดมกำลังทหารราบกว่า สี่หมื่น นายทหารม้าอีก สี่พัน รถศึกอีกห้าร้อยและกองทัพช้างขนาดมหึมาอีกห้าร้อยเชือกและเมื่อถึงเวลาในการออกรบทั้งสองฝ่ายก็ทำการเปิดศึกกันอย่างดุเดือดและทัพหอกยาวของมาซิโดเนียไม่เคยต้องรับมือกับช้างทำไมไม่สามารถตั้งกำลังทัพช้างได้และการทำศึกในครั้งนี้เป็นไปอย่างยากลำบากเป็นอย่างมาก Alexander ได้นำทัพม้าของพระองค์บุกฝ่าเข้าไปใจกลางของกองทัพข้าศึกเพื่อที่จะจบศึกแบบที่ Alexander ถนัดนั่นคือการบุกเข้าไปหาจอมทัพศัตรูและจัดการสังหารปิดฉากการรบในทันทีแต่ม้าศึกก็ไม่เคยเจอช้างมาก่อนทำให้ม้าไม่กล้าเข้าไปลุกพุ่งชนใส่ทัพช้างและเกิดการชะงักทันทีแต่ทว่าบูเซฟาลัสม้าคู่พระทัยของ Alexander กลับไม่เกรงกลัวช้างและมุ่งหน้าเข้าสู่สนามรบแต่มันเป็นการบุกเดี่ยวเพราะว่าทัพม้าที่เหลือไม่สามารถตาม Alexander ไปได้ Alexander บุกเดี่ยวเข้ามาถึงตัวของพระเจ้าเปาลวะและ Alexander ก็ทำการขว้างดาบใส่ทันทีแต่สุดท้าย Alexander ก็ถูกธนูยิงจนร่วงจากหลังม้าได้รับบาดเจ็บสาหัสซึ่งกองทัพทั้งสองฝ่ายมีการสูญเสียอย่างหนักทั้งสองกองทัพจึงมีการถอยทัพทันที Alexander กษัตริย์ที่อยากจะเป็นเหมือนกับขุนศึกอะคิลีสในตำนานพระองค์ถูกหามออกมาจากสนามรบขณะที่ประทับอยู่บนโล่ของอะคิลีสและตามตำนานได้กล่าวไว้ว่าก่อนที่พระองค์จะทำสงครามกับเปอร์เซียและได้ทำการแลกดาบพระองค์กับโล่ของอะคิลิสและสุดท้ายแล้วโล่ก็ได้นำมาใช้ในสงครามในครั้งนี้และเป็นสงครามสุดท้ายในชีวิตของ Alexander หลังจากนั้นอาการของ Alexander ได้ดีขึ้นและก็มีการประกาศว่า Alexander จะยกทัพกลับบ้านเราจะกลับบ้านกันเราทุกคนจะกลับบ้านด้วยกันและในที่สุดการเดินทัพอันยาวนานของ Alexander ก็ได้จบสิ้นลงกองทัพ Alexander เดินทางกลับมาถึงเมืองบาบิโลนและเวลาต่อมาเฮฟาอิสเตียนก็ได้ล้มป่วยอย่างกระทันหันอาการของเขาสาหัสเป็นอย่างมาก Alexander ได้กล่าวกับคนสนิทของพระองค์ว่าท่านจะต้องไม่เป็นอะไรท่านจะต้องหายแล้วเราจะต้องก้าวเดินไปด้วยกันโดยที่ Alexander มีแผนต่อไปว่าจะสร้างโลกใหม่ที่รวมเอเชียและยุโรปเข้าด้วยกันแต่เอฟาอิสเตียนก็ไม่สามารถจะอยู่จนถึงวันนั้นได้แล้วเขาก็จากไปในขณะที่ Alexander ยังพูดไม่ทันจบด้วยซ้ำซึ่ง Alexander เสียใจหนักมากและก็ขาดสติไม่สนใจอะไรทั้งนั้นทั้งดื่มและก็เมาอย่างหนักและ Alexander ก็ไม่ไว้ใจใครอีกเลยเพราะ Alexander คิดว่าหลายคนที่อยู่ใกล้ชิดเขานั้นต้องการที่จะสังหารเอฟาอิสเตียนมานานแล้วแล้วก็คิดว่านี่คือแผนการของโลซานภริยาของตนเอง Alexander ขาดสติเข้ามาบีบคอของนางแล้วก็ทำการทำร้ายนางเหมือนกับที่พ่อเคยทำไว้กับแม่สมัยที่ยังเป็นเด็ก Alexander เห็นภาพพ่อของตัวเองซ้อนทับอยู่ในร่างของตนก่อนที่โรซานจะบอกว่าตอนนี้นางได้ตั้งท้องและก่อนที่จะออกไป Alexander ได้กล่าวไว้ว่าลูกที่โชคร้ายของข้าเจ้าไม่น่าจะเกิดมาเลยและจากนั้น Alexander ก็ทรงเมาหนักทุกวันทุกคืนทำแบบนี้ทุกวันโดยไม่สนใจอะไรทั้งนั้นและไม่สนใจสุขภาพของตัวเองเลยเวลาผ่านไปอาการของพระองค์ก็ทรุดหนักขึ้นไปอีกและสุดท้ายก็ล้มป่วยจนได้ โลซานได้ล่ามให้ก่อนที่ Alexander จะจากไปเพราะว่าอีกสามเดือนเท่านั้นลูกก็จะเกิดมาแล้วและลูกที่เกิดมาก็พร้อมจะสืบต่ออำนาจ Alexander ในทันทีแต่ทว่าสภาพ Alexander ไม่น่าอยู่ถึงวันนั้นแล้วเหล่านายพลก็รู้ถึงอาการของ Alexander เหล่านายพลจึงต้องการให้ Alexander ออกคำสั่งว่าต้องการให้ใครขึ้นครองอำนาจต่อจาก Alexander ทุกคนต่างรอคำสั่งและสุดท้ายก็มีคำสั่งออกมาจาก Alexander Alexander ได้สิ้นใจไปซะก่อนสิ้นสุดกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่สามร้อยยี่สิบสามปีก่อนคริสตกาลพระเจ้า Alexander มหาราชก็ได้จากไปโดยที่อีกเพียงหนึ่งเดือนเท่านั้น Alexander ก็จะอายุครบสามสิบสามปีแต่ถึงแม้ว่าพระองค์นั้นด่วนจากไปเร็วแต่ Alexander ก็ได้สร้างตำนานที่ยิ่งใหญ่เหมือนกับอะคิลิสเคยทำเอาไว้แต่ทว่าหลังจากที่พระองค์จากไปนั้นก็เกิดสงครามแย่งชิงพระศพขึ้นสงครามยาวนานต่อเนื่องมาถึงสี่ปีและสุดท้ายอาณาจักรของ Alexander ก็ถูกแบ่งแยกออกเป็นสี่ส่วนและนายพลคาซันเดอร์ก็ขึ้นมามีอำนาจมากที่สุดและเจ็ดปีต่อมาเขาทำการประหารโอลิมเปียสมารดาของพระเจ้า Alexander และภายในสิบสองปีเขาก็สามารถทำลายสายเลือดของ Alexander จนหมดสิ้นทั้งโลซาและลูกชายก็ถูกวางยาพิษกันหมดแต่ทว่าสาเหตุการตายที่แท้จริงของพระเจ้า Alexander นั้นปาโตโลมีได้กล่าวเอาไว้ว่าพวกเราเหล่านายพลทุกคนต่างตกลงกันว่าจะต้องสังหารท่านเหตุผลก็เพราะว่า Alexander นั้นยังคิดจะเดินหน้าทำสงครามต่อซึ่งเหล่านายพลต่างเห็นพ้องต้องกันว่าเราไม่สามารถเดินตามพระองค์ได้อีกต่อไปแล้วหลังจากที่เรารับใช้พระองค์มาอย่างยาวนานสุดท้ายก็ต้องจบลงด้วยการถูกพระองค์สังหารเหมือนกับนายพลไคตัสและนายพลพามิเนียนตัวข้าไม่เคยเชื่อในความฝันของพระองค์พวกเราไม่มีใครเชื่อนั่นคือความจริงของชีวิตนักฝันทำให้เราเหน็ดเหนื่อยและพระองค์นั้นจะต้องตายก่อนที่เราทุกคนจะถูกฆ่าตายในฝันที่อยากจะสร้างโลกนั้น แล้วหนังก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ